นี่รู้ไหมวันนี้เขาจะมีประชุมเรื่องอะไรกันอะ
ก็เรื่องวางแผนกำไรอีกเหมือนปีที่แล้วไง
เฮ้อเสียเวลาการทำงานจริงเลย
เอาน่าธุรกิจก็คือธุรกิจยังไงก็ต้องการการมีกำไร
คงปฏิเสธไม่ได้ว่าเป้าหมายหลักของธุรกิจคือการแสวงหากำไร ธุรกิจจึงจำเป็นต้องวางแผนและควบคุมกำไรเพื่อให้เป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ แผนกำไร เป็นแนวทางของการดำเนินงานที่มีระเบียบ เพื่อให้งานในความรับผิดชอบของฝ่ายบริหาร เช่น การวางแผน ประสานงาน และการควบคุมให้เป็นไปอย่างที่ต้องการ เป็นการบริหารโดยมีจุดหมายคือกำไร
สรุปว่าในปีหน้านี้คณะกรรมการได้ตั้งแผนกำไรไว้ที่ ยี่สิบห้า ล้านบาท ขอให้ทุกท่านเนี่ยได้ลองไปดำเนินการตามเป้าหมายที่ได้วางไว้ขอบคุณครับ ขอปิดประชุมครับ
เออคือพวกผมมีปัญหาเกี่ยวกับทางด้านตัวเลขนะครับ
บังเอิญงานที่เกี่ยวกับตัวเลขดิฉันไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่อะค่ะ ยิ่งตอนอยู่ในห้องประชุมนะคะ ยิ่งไม่เข้าใจใหญ่เลยค่ะ
ก็แสดงว่าพวกคุณทั้งสองคนนะครับยังไม่เข้าใจตัวเป้าหมายกำไรที่ทางคณะกรรมการบริษัทกำหนดไว้เนี่ย มันมีประโยชน์ยังไงนะคะเอาอย่างนี้แล้วกันนะคะก่อนอื่นเนี่ย ก่อนที่ผมจะอธิบายให้พวกคุณฟังนะคะไม่ทราบว่าพวกคุณรู้ไหมคะว่าตัวแผนกำไรหรือเป้าหมายกำไรเนี่ยที่มีต่อการดำเนินงานของแต่ละแผนกในบริษัทเราเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ผมเนี่ยดูแลด้านการขายแค่กระตุ้นให้น้องๆช่วยกันทำยอดก็จะแย่อยู่แล้วเหรอครับ
ส่วนดิฉันนะคะ งบประมาณต้นทุนการผลิตที่จัดมาให้นะคะ เจอน้ำมันขึ้นราคาก็ปวดหัวแล้วค่ะ
เอาอย่างนี้นะคะเราลองมาดูตัวเลขเป้าหมายกำไรที่เรากำหนดไว้นะคะในปี สองห้าสี่หก นะคะก็หมายความว่าถ้าสมมุติว่าเรามีแผนกำไรหรือตัวเป้าหมายกำไรเนี่ยกำหนดเอาไว้ล่วงหน้า ตัวเลขกำไรที่เราตั้งเป้าไว้ในปี สองห้าสี่หก เนี่ยมันจะเป็นเครื่องมืออันนึงนะคะที่จะใช้ในการตรวจสอบและก็ควบคุมการดำเนินงานของแต่ละแผนกของบริษัทของเรานะคะ
แค่ตัวเลขแค่นี้ สามารถควบคุมบริษัทได้จริงเหรอครับ
ได้สิครับถ้าเกิดว่าพวกคุณเข้าใจนะฮะถึงรายละเอียดของตัวเลขแต่ละตัวว่ามันมีประโยชน์อย่างไรต่อการดำเนินงานของแต่ละแผนกของบริษัทเรานะคะ
แผนกำไรแบ่งได้เป็นสองประเภทคือ แผนระยะยาว และแผนระยะสั้น แผนระยะยาวจะนำไปสู่การจัดทำงบประมาณที่มีระยะเวลามากกว่าหนึ่งปี เช่น งบประมาณรายจ่ายฝ่ายทุน การซื้อเครื่องจักรใหม่มาทดแทนเครื่องจักรเก่า แต่แผนระยะสั้นจะเป็นการจัดทำงบประมาณการดำเนินงานภายในช่วงเวลาหนึ่งปีเท่านั้น เช่น งบประมาณการขาย งบประมาณการผลิต
พวกเราไปลองทำดูแล้วครับ ก็ไม่เข้าใจว่าตัวเลขของแผนกำไรนี่จะมาช่วยควบคุมในการวางแผนการดำเนินงานได้อย่างไรครับ
อ๋ออย่างนี้นะครับ ก็คือว่าตัวแผนกำไรเนี่ยจะนำไปสู่การงบประมาณนะครับ การงบประมาณนี้ก็เป็นกระบวนการในการวางแผน แล้วก็ควบคุมกำไรของกิจการ โดยเริ่มจากคณะกรรมการบริษัทจะเป็นผู้กำหนดเป้าหมายกำไรที่ต้องการของบริษัท จากนั้นเนี่ยตัวเป้าหมายกำไรที่บริษัทต้องการก็จะถูกส่งต่อเป็นข้อมูลสำหรับฝ่ายต่างๆ เพื่อที่จะไปจัดทำงบประมาณของแต่ละแผนกนะฮะอย่างเช่นตัวคุณเองเนี่ยอยู่แผนกขายใช่ไหมครับก็จะต้องมีหน้าที่ทำงบประมาณการขาย สำหรับตัวคุณเนี่ยอยู่แผนกผลิต ก็ต้องมีหน้าที่รับผิดชอบในการทำงบประมาณการผลิตนะฮะ ส่วนในเรื่องของงบประมาณค่าใช้จ่ายการบริหารเนี่ย อาจจะเป็นหน้าที่ของผู้จัดการทั่วไปเป็นผู้จัดทำนะฮะจากนั้นเนี่ยงบประมาณที่แต่ละแผนกจัดทำนะครับก็จะถูกส่งต่อไปให้ที่ฝ่ายบัญชี ฝ่ายบัญชีก็จะนำมารวบรวมประมวลเป็นงบกำไรขาดทุนโดยประมาณนะครับซึ่งจะใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติงานต่อไปให้ได้กำไรที่ต้องการนะครับ
แล้วทีนี้เกิดเราได้ตัวเลขประมาณการขายมาแล้วเนี่ย เราจะทราบได้ยังไงครับว่ามันได้ผลจริงหรือเปล่าครับ
ผมจะลองยกตัวอย่างนะฮะดูจากกราฟต่อไปนี้นะฮะ ก็คือว่า กราฟอันนี้จะเป็นตัวเลขที่เปรียบเทียบระหว่าง ตัวรายจ่ายที่เกิดขึ้นจริงก็คือตัวเลขตามแท่งสีน้ำเงินนะฮะ ส่วนแท่งสีเขียวเนี่ยจะเป็นตัวงบประมาณนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเกิดความแตกต่างระหว่างค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริงกับงบประมาณมากนะฮะอย่างเช่นนะฮะค่าใช้จ่ายของฝ่ายบุคคลเนี่ยจะเห็นว่าค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริงนะฮะมันแตกต่างไปจากค่าใช้จ่ายตามงบประมาณมากเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของผู้บริหารก็จะต้องวิเคราะห์หาสาเหตุว่าผลต่างที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเพราะอะไร โดยเมื่อเราทราบสาเหตุแล้วเนี่ยเราก็อาจจะไปทำการปรับแผนงานที่เราวางไว้ หรือปรับวิธีการดำเนินงานเนี่ยให้สอดคล้องกับแต่ละสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะ
งบประมาณจะมีลักษณะและโครงสร้างที่แตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับความต้องการของฝ่ายบริหารและลักษณะของธุรกิจ งบประมาณหลักจะประกอบไปด้วยงบประมาณการดำเนินงาน และงบประมาณการเงิน งบประมาณการดำเนินงาน คืองบประมาณที่แสดงผลการดำเนินงานของกิจการ คือกำไรหรือขาดทุนโดยประมาณนั่นเอง ลักษณะของงบประมาณดำเนินงานจะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันไปตามประเภทของธุรกิจ ตัวอย่างงบประมาณดำเนินงานในกิจการประเภทอุตสาหกรรม เช่น งบประมาณขาย งบประมาณการผลิต งบประมาณที่เกี่ยวข้องกับปัจจัยการผลิต แต่ถ้าเป็นกิจการประเภทซื้อมาขายไป ตัวอย่างงบประมาณดำเนินงาน เช่น งบประมาณขาย งบประมาณค่าใช้จ่ายการขาย งบประมาณค่าใช้จ่ายการบริหาร ในส่วนของงบประมาณการเงิน จะจัดทำโดยอาศัยข้อมูลจากงบประมาณการดำเนินงาน และแผนงานที่เกี่ยวกับการลงทุนระยะยาวของกิจการ ซึ่งประกอบด้วย งบประมาณรายจ่ายฝ่ายทุน งบประมาณเงินสด งบกำไรขาดทุนโดยประมาณ งบดุลโดยประมาณ งบกระแสเงินสดโดยประมาณ
แล้วงบประมาณมีขั้นตอนอย่างไรบ้างครับ ช่วยอธิบายหน่อยครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะขั้นตอนแรกในการทำงบประมาณก็คือว่าเราจะเริ่มจากการวิเคราะห์นะคะสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกของบริษัทเรา ซึ่งเทคนิคที่เราจะใช้ในการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกของบริษัท เราเรียกว่าเป็นการวิเคราะห์ SWOT นะคะ
เดี๋ยวนะคะ แล้ว SWOT คืออะไรคะ
SWOT นี้จะเป็นคำย่อมาจากภาษาอังกฤษนะฮะมีด้วยกันสี่ตัวด้วยกันนะฮะเดี๋ยวผมจะลองเขียนให้ดูนะฮะโดยตัวแรกนะของ SWOT ก็คือตัว S นะฮะ S นะฮะย่อมาจากคำว่า Strength ซึ่งหมายถึงจุดแข็งของบริษัทเรา จุดแข็งของบริษัทเราในตอนนี้ก็คืออะไรฮะก็คือว่าเรามีเครื่องจักรการผลิตที่ทันสมัยกว่าคู่แข่งขันนะฮะส่วนตัว W นะฮะก็ย่อมาจากคำว่า weakness ก็คือจุดอ่อน จุดอ่อนของบริษัทเราในขณะนี้ก็คือเป็นเรื่องของแหล่งวัตถุดิบ เพราะแหล่งวัตถุดิบของบริษัทเราเนี่ยจะตั้งอยู่ห่างไกลจากโรงงานมากทำให้เสียเวลาในการขนส่งวัตถุดิบมายังโรงงานมากนะฮะ ตัว S กับตัว W ซึ่งถือเป็นจุดแข็งกับจุดอ่อนเนี่ย เราจัดว่ามันเป็นสภาพแวดล้อมภายในของบริษัทที่เราสามารถจะควบคุมมันได้นะฮะ ส่วนตัวที่สามก็คือตัว O ย่อมาจากคำว่า opportunity นะฮะ ก็คือตัวโอกาส อย่างเช่นถ้าตอนนี้เนี่ย ตัวสถาบันการเงินหรือธนาคารพาณิชย์มีการลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ ก็จะเป็นโอกาสสำหรับบริษัทเราที่จะกู้เงินได้ด้วยต้นทุนดอกเบี้ยที่ต่ำ ก็มีผลทำให้ค่าใช้จ่ายของบริษัทลดลง แต่กลับกู้เงินได้มากขึ้นนะฮะ ส่วนตัวสุดท้ายก็คือตัว T ย่อมาจากคำว่า trade แปลว่าอุปสรรคนะฮะ อุปสรรคของโรงงานเราตอนนี้ก็คือในเรื่องว่าวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตภายในโรงงานเนี่ยมีแนวโน้มที่จะขาดแคลนในอนาคต เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัววัตถุดิบเกิดการขาดแคลนขึ้นนะฮะ ก็จะทำให้ต้นทุนการผลิตต่อหน่วยของกิจการเนี่ยสูงขึ้น ซึ่งตัวโอกาสคือตัว O ตัวอุปสรรคคือตัว T สองตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นสภาพแวดล้อมภายนอก ของบริษัทเรา ซึ่งเราไม่สามารถจะควบคุมได้นะฮะหลังจากที่เราทำการวิเคราะห์ SWOT เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะผลการวิเคราะห์พวกนี้นะฮะมากำหนดเป้าหมายกำไรของกิจการนะฮะแต่ละฝ่ายก็ต้องนำเป้าหมายกำไรตัวนี้เนี่ยไปกำหนดตัวกลยุทธ์ในการดำเนินงาน เพื่อให้ได้กำไรที่ต้องการนะฮะก็จะนำไปสู่การทำงบประมาณของแต่ละแผนกนะฮะ ซึ่งงบประมาณของแต่ละแผนกก็จะถูกรวบรวมมาที่ฝ่ายบัญชี เพื่อจัดทำออกมาในรูปของงบกำไรขาดทุนโดยประมาณนะคะ
สรุปว่าเราเริ่มจากฝ่ายขายของผม จัดทำงบประมาณด้านการขาย
ส่วนฝ่ายผลิตจะจัดทำงบประมาณการผลิตได้แก่งบประมาณค่าวัตถุดิบทางตรง งบประมาณค่าแรงงานทางตรง งบประมาณค่าใช้จ่ายในการผลิต และงบประมาณต้นทุนการผลิต ในขณะที่ฝ่ายขายจะจัดทำงบประมาณค่าใช้จ่ายในการขายถูกต้องไหมคะ
ใช่เลยค่ะ ก็คือว่าข้อมูลจากฝ่ายต่างๆ นี่ก็จะถูกรวบรวมแล้วก็ส่งต่อมาที่ฝ่ายบัญชีนะฮะฝ่ายบัญชีก็จะข้อมูลเหล่านั้นมาทำเป็นงบกำไรขาดทุนโดยประมาณ ซึ่งอาจจะต้องมีการส่งกลับไปแก้ไขประมาณ สองถึงสาม ครั้ง
อ๋ออย่างนี้นี่ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ไม่เป็นไรค่ะค่ะ
ผมคิดว่าแผนกำไรในปีนี้สมเหตุสมผลดีนะครับ ผมขอขอบพระคุณทุกฝ่ายที่ให้ความร่วมมือนะครับ หวังว่าคงดำเนินงาน ตามแผนที่ได้วางไว้อย่างราบรื่น ขอบคุณครับ
เมื่อจัดทำงบประมาณเสร็จเรียบร้อย เรียกว่าเป็นการวางแผนโดยงบประมาณ จากนั้นก็จะเป็นการใช้งบประมาณ ซึ่งก็คือการนำผลปฏิบัติงานจริงมาเปรียบเทียบกับงบประมาณที่ได้วางแผนไว้ เพื่อดูว่ามีผลต่างมากน้อยแค่ไหน ผลต่างนั้นเกิดจากอะไร เพื่อนำไปปรับปรุงแก้ไข และกำหนดกลยุทธ์ใหม่ที่เหมาะสม และมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นขององค์กร